One, two, three, come on!
นี่คือ Headstone หมายถึงหินหัวหิน
ตอนนี้เรามาถึง เกาะ Stone Head เป็นเกาะที่ บริษัททัวร์เนี่ยจะนิยม มาถ่ายรูป มุมสูงเพื่อ ถ่ายทำโปรโมท ลงโปรชัวร์เพราะว่ามันเป็นหินที่ สวยงามนะครับอีกเกาะหนึ่ง
Headstone ไป
สวยงามครับผม Stone Head ครับ
รองเท้ามาเดี๋ยวโยนให้
แบตเหลือ4แล้ว
Headstone หรือหัวหิน
4% เอาครับเจอกันข้างบนครับ
นี่ครับ นี่คือ Headstone หมายถึงหินหัวหิน เป็นสถานที่ที่เขาขึ้นมาเพื่อจะถ่ายทำโปรโมท แหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดสตูล
ทัวร์หลายหลายทัวร์ก็เอามาเป็นหน้าปก ก็คือเอามาจากตรงนี้ฮะ
หลายๆทัวร์ก็จะมาถ่าย
ระวัง
ตรงนี้ นี่แหมนั่งพักก่อนเหนื่อย พอขึ้นมาก็สูงกัน
ขึ้นมายาก
นู่น เดี๋ยวเราไปดู หาดทรายสีขาว ทะเลสวยเลย นี่ครับบริเวณ เฮสจุดสูงสุดของ Headstone หัวหิน ที่เขามาถ่ายทำเพื่อจะนำไปทำปกแหล่งท่องเที่ยวของ ทัวร์ต่างๆเห็นไหมภาพ ท้องน้ำจะสีท้องทะเลจะสีสวยงามมาก นี่มาด้านนี้ นี่
เอาโดด
สวยมากเลย ตรงนี้คือหน้าผา หน้าหิน Headstone สวยงามมาก เราจะมองเห็นเขาเกาะต่างๆของ นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลมาเที่ยวบริเวณนี้มากมาย เพราะเป็นจุดขายของแหล่งท่องเที่ยว ในจังหวัดสตูลเรา เห็นไหม นั่งเรือกันมาชมความงามของธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ให้ ได้มาสัมผัสใครได้มาสัมผัสก็ถือว่าเป็นบุญ ตรงนี้มันคือ โอ้ หน้าผา สูงชัน พอเราขึ้นมาจุดนี้แล้วเราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงาม สดใส รอบๆเกาะ